ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คกันต่อเนื่องนะครับผมสั่งการ์ดลายเซ็นไปนะครับผมนี่มาอีกแล้วนะครับแล้วก็เหลืออีก อีกกองนึงนะครับก็อีกประมาณ สองสาม วันเขาจะมาส่งนะครับรอบนี้นะเราเปิดกันติดต่อกันเลยนะครับผมอ่าการ์ดชิ้นส่วนเสื้อการ์ดลายเซ็นไปสองแล้วนะนี่ใบที่สามเลยนะผมใบเดียวนะครับเหมือนเดิมสั่งมาจาก Shopee นะครับผมมา เรามาดูกันนะครับผม นี่นะเออเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับผมเป็นลายเซ็น ดูไม่เห็นช่างมันครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ อ่ามันเป็นการลายเซ็นนักฟุตบอลนะครับ Topps Finest นะครับ MLS นะครับผม Refractor นะครับของจอร์จนะครับ เป็นของอาตาลันตาปีสองพันยี่สิบสามนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา แกะกันเลยนะครับ อ่ะไม่มีอะไรเลยนะครับผม นี่นะครับก็แพ็คมาแบบนี้นะครับผมร้านเดิมนะผมผมสั่งมา หลายครั้งแล้วนะครับผมร้านนี้ก็หลายหลายใบเหมือนกันนะ ครับผม มานะครับผมนี่นะก็แพ็คมาแบบนี้นะ อ่าเรามาลุ้นกันนะครับผมอ่านะครับผม อ่านะครับผมเอาเลยครับผมมา นี่นะครับผมเป็นใบแถมนะเป็นใบเบสนะครับผม โจอาริโบนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกันนะ เดี๋ยวเรามาเล็กเดี๋ยวเรามาแกะกัน ใครเห็นแล้วบ้างนะครับผม อ่านะครับผม ใบแรกก่อนนะครับ ใบแรกครับเป็นนะครับผมปรีซึมเป็น rookie ด้วยนะครับผมเป็น rookie ทีมเซาเทมตันนะครับ โจ โจอี้อาริโบนะครับเป็นมิดฟิลด์นะครับปานินี่ปรีซึมนะครับผมนี่นะครับผมเป็นปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ โอเคนะครับผมใบแรกนะครับผมมาเรามาลุ้นกัน แตนแตนแตนนะครับโอ้ใส่ top load มานะไม่ได้ใส่แม่เหล็กมานะ จอจอสนะครับเกียโคมาคิสนะอตาลันตายูไนเต็ดนะครับผมนี่ แอตแลนตานะครับไม่ใช่อตาลันตานะครับผมเป็นของลีกอเมริกานะมานะครับผมฟุบโอ้โหนะครับนี่ครับ เป็นวิงวับด้วยนะครับผมเป็น Topps นะครับ Certified Autograph Issue นะครับ นี่นะผม เกียร์โคมาคิสนะครับแอตแลนตานะครับไม่ใช่อตาลันตานะครับเป็นแอตแลนตานะครับ Topps Finest นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะครับผม อ่า อ่านะครับผมนี่นะครับนี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับผม อ่าโอ้โหสวยมากนะครับเป็นฟอยล์ด้วยนะครับผม นี่นะครับ สวยไหมครับพี่น้อง นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมนี่ก็บอกน้ำหนักนะครับ ความสูง หกจุดหนึ่ง นิ้วน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปอนด์นะครับเกิดวันที่ สอง เดือน เก้า ปี เก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าสี่ครับผม nation เป็นประเทศกรีซนะครับผม number เจ็ดนะครับ Congratulations you have just received นะครับ a Topps Certified Base Card Autograph from สองพันยี่สิบสาม Topps Finest MLS นะครับ Major League Soccer นะครับผมนี่นะประมาณนี้ครับโอเคนะครับผมนี่ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็มีใบเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับนะผมนะเออเดี๋ยวเรามาเก็บการ์ดก่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นอ่าการ์ดใบต่อไปนะครับผมเป็นอีกสองใบนะครับผมแต่แต่ก็มาร้านเดียวกันนะครับผมสองใบนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ด้วยนะครับผมมีมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจ้เย้